เป็นกันแดดตัวใหม่ที่กำลังฮอตฮิตติดเทรนด์กันเลยในตอนนี้ วันนี้นะเราจะมาทดสอบการคุมมันกันนะคะ สวัสดีค่ะ Listen Jin นะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนจินจะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ เป็นกันแดดของแบรนด์เมอร์ซี่นะคะ กันแดดผสมวิตามินซีนะ ว่าไปนะคะเมอร์ซี่นี่ก็เป็นเจ้าแม่สกินแคร์วิตามินซีเหมือนกันนะทุกคน ก่อนหน้านี้นะคะจินก็เคยรีวิวเจ้าตัวเซรั่มวิตามินซีเขาไปนะคะ ตัวนั้นก็ใช้ดีนะทุกคนไปดูรีวิวกันได้นะคะ แล้วก็เหมือนเขาจะออกสูตรลดฝ้าใช่ไหมคะ สูตรลดฝ้าเอยลดสิวเอยซึ่งกันแดดตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะที่ทางแบรนด์เนี่ยตั้งใจออกมาให้ทุกคนได้ใช้กันเลยนะคะ น้องชื่อว่า Mercy with C Plus UV Sunscreen Tone Up นะคะ SPF 50บวก PA บวกบวกบวกนะคะทุกคน ก็ตัวนี้ค่ะเป็นกันแดดตัวใหม่ที่กำลังฮอตฮิตติดเทรนด์กันเลยในตอนนี้นะจ๊ะ กับน้องโฟนมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ รออะไรล่ะคะ ไปค่ะ ไปซื้อ ทางแบรนด์นะคะเขาเคลมมาเลยนะทุกคนว่าเป็นกันแดด feel แฟนนะก็คือสงสัยอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ อะไรยังไงวะ คือกันแดดดูแล take care อะไรกี่ป่ะบอกว่าตัวนี้นะคะจะช่วยปกป้องผิวคล้ำนะคะ จาก UVA UVB นะคะลดเลือนจุดดำจากแดดทาแล้วไม่วอกไม่เทานะ ผิวดู bright คุมมันยาวนานนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของวิตามินซีที่ช่วยฟื้นฟูผิวหมองคล้ำนะคะ ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมนะทุกคน คนเป็นสิวผิวแพ้ง่าย แพ้น้ำหอมเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะคะแพ็กเกจนะคะเขาจะมาเป็นซองแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นฝาเกลียวคู่ใจแบบนี้นะคะอันนี้แอบเปิดไปแล้วนะทุกคน นี่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆเนาะบอกว่าส่วนผสมอะไรยังไงนะคะ แล้วก็มีบอกว่าปริมาณที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ที่ 5 กรัมนะคะ ทุกคนจะได้ยินเสียงนกเสียงกาอะไรนิดนึงนะคะ เพราะว่า ห้องเนี่ยจะอยู่แบบว่าติดเขาติดนานเลยนะคะ ก็จะได้เสียงแบบรบกวนนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยก็เดี๋ยวมาดูเนื้อกันแดดกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะ นี่จ้ะ นี่นะคะทุกคนเนื้อกันแดดของเขาก็จะ ออกเป็นสีไข่ไข่ส้มๆนะคะ มีความเกลี่ยง่ายนะคะ ทุกคนไม่หนืดนะนี่พอเกลี่ยปุ๊บเหมือนน้องจะซึมไปกับผิวเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแห้งไวด้วยนะทุกคน นี่พอเกลี่ยไปแล้วนะคะปรับสีผิวให้ดูสว่างขึ้นอีกโทนหนึ่งเลยนะคะ อีกเฉดหนึ่งเลยนะคะ เปรียบเทียบนะคะ ระหว่างสองข้างเนาะเห็นว่าผิวของเราจะดูเงาเงาขึ้นนะคะ ทุกคนแล้วก็จะสว่างขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาลงที่หน้ากันดีกว่านะคะ ไอ้ที่เขาบอกว่าใช้ได้ทุกสีผิวเนี่ยสีผิวอย่างจินอะใช้ได้ไหม <laughs> ก็เดี๋ยวเริ่มจากข้างนี้กันก่อนเลยนะคะ ไอ้ที่รอยแดงๆเนี่ยทุกคนจะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคือตื่นมามันก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ ไม่รู้
A few moments later.
โอเคค่ะนี่คือผิวหลังจากที่ลงกันแดดไปหนึ่งข้างแล้วนะคะที่ลงกันแดดนะคะ ทุกคนจะรู้สึกว่า ผิวจะดูสว่างกว่าข้างที่ยังไม่ได้ลงนะคะ นี่เปรียบเทียบเห็นได้ชัดเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ผิวจะดูเล่นแสงจะดูแบบว่าเงาเงานิดนึงนะคะ เนื้อเบาสบายผิวนะคะ ผิวยังหายใจได้อยู่นะคะ ทุกคนก็ไม่รู้สึกเหนอะหนะนะคะ นี่ ก็จะได้ลงประมาณนี้ ตัวนี้นะคะจินคิดว่าคือไม่ต้องลงรองพื้นทับก็ได้นะคะ ใครที่แบบแต่งหน้าน้อยๆแบบไม่ชอบแต่งหน้าอย่างจินเนี้ยลงกันแดดแล้วก็แป้งฝุ่นทับจบเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครที่แบบว่า จะลงรองพื้นอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าอย่าลงหนานะคะ ก็คือนิดๆหน่อยๆนะคะ แนะนำคือเป็นแป้งพับก็ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจินจะขอลงอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทดสอบการคุมมันกันนะคะว่าน้องจะให้อารมณ์ไหนประมาณไหนนะคะขอลงอีกข้างหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็กลับมาเจอกันในช่วงสรุปผลนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันในช่วงสรุปผลนะคะ นี่ก็คือผิวหน้าผ่านไปแล้วประมาณ 5 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ทุกคนก็จะได้ผิวหน้าประมาณนี้เลย จะเห็นว่ามีความมันบริเวณจมูกนะคะ แบบเยอะนิดนึงนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาซับความมันกันดีกว่านะคะ ว่าจะใช้กระดาษกี่แผ่นเตรียมมาแล้ว2แผ่นจุกๆ แค่จมูกก็จะ กินไปแล้วครึ่งแผ่นมา ทุกคนจะได้ยินเสียงฝนนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็แต่มันไม่เป็นอุปสรรคในการทำคลิปของเราได้ จากซับหน้าก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะ แล้วความมันที่ซับได้นะทุกคนก็จะประมาณ1แผ่นกับอีกนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ นี่นะคะ ทุกคนก็จะได้ ความมันประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าจินเป็นคนหน้ามันมาก อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ เป็นความมันที่ยังยอมรับได้อยู่นะคะ แผ่นครึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเจ้าครีมกันแดดของ Mercy ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันเลยดีกว่านะคะสำหรับกันแดดวิตซีเมอร์ซี่ตัวนี้นะคะ ก็ในส่วนของเนื้อกันแดดนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีความ หนืดนะคะ ทุกคนให้ความสบายแก่ผิวเนาะบางเบาเนาะไม่เหนอะหนะผิวนะคะก็ในส่วนของการลงไปที่หน้าแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยพอลงที่หน้าเนี่ยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะทำให้ผิวเราเนี่ย bright ขึ้นนะคะ ตัวนี้ทาไปแล้วไม่วอกไม่เทานะคะ ใครที่สีผิวแบบจินนะคะ ก็สามารถใช้ได้เนาะตามที่เขาเคลมเลยนะคะว่าใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ ทุกคนแล้วก็ในส่วนของกลิ่นนะคะ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ ทุกคนคือจินดมไปแล้วแบบไม่ได้กลิ่นเลยอะนะคะ ก็ใครที่แพ้น้ำหอมนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะคะ เรื่องของการคุมมันนะคะตัวนี้เนี่ยถือว่าคุมมันได้ดีเลยนะคะ ทุกคนใครที่แบบผิวแห้งอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะชอบเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับจินนะจินจะมีความมันบริเวณ T-zone นะคะ ก็ประมาณ3ชั่วโมงอะความมันจะเริ่มมาแล้วบริเวณจมูกแล้วก็หน้าผากคางอะไรเงี้ยจมูกเนี่ยจะเยอะมากเลยนะคะ ก็ ถือแต่ว่าก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยคุมความมันได้ดีอยู่นะคะ ทุกคนใช้แผ่นซับความมันไปแล้วเนี่ยใช้แค่ประมาณแผ่นกับอีกนิดนึงเองก็ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับการคุมมันเนาะโดยรวมเลยคือจินคิดว่าคนที่ผิวแห้งผิวปกติอะไรเงี้ยชอบแน่ๆนะคะ แล้วก็คนที่แบบว่าไม่ค่อยแต่งหน้าอะไรเงี้ยแบบต้องการแค่เครื่องสำอางรองพื้นเบาๆนะคะ ก็ตัวนี้สามารถนำไปใช้ได้ทุกวันเลย ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวกันแดดวิซีเมอร์ซี่ตัวนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากลองซื้อมาใช้นะคะ สามารถไปหาซื้อได้ที่เซเว่นเลยนะคะ ทุกคนหาซื้อง่ายมากนะคะ ราคาซองละ 59 บาทนะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้จินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ คลิปนี้จินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย